สวัสดีค่ะ ต้าเจี้ยห่าว ยินดีต้อนรับลูกทัวร์ทุกท่านสู่ Oriental Mandarin Tour นะคะ วันนี้นะคะทางเราได้จัดโปรแกรมเที่ยว สิบ ราชวงศ์ในจีนนะคะ ห้า วัน สี่ คืนด้วยกันค่ะ
旅游ชูเซียวแพ็กเกจของเราฟรีอาหารทุกมื้อและจะได้เข้าพักที่โรงแรม ห้า ดาวนะคะ และค่ารถบัสเนี่ยจะรวมอยู่ในแพ็กเกจของทัวร์แล้วก็มีไกด์มาแนะนำเหินโหยชู่เหินห่าวค่ะ
ส่วนสถานที่นัดพบนะคะ เราจะนัดเจอกันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เราจะไปสายการบินไทยแอร์เอเชียค่ะ ส่วนขากลับเนี่ย เราจะไปสายการบินแอร์ไชน่าค่ะ อยู่ที่มณฑลปักกิ่งนะคะ แล้วเราจะไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไทยแอร์เอเชีย โดยลำนี้จะมีจำนวนที่นั่งโดยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบหก ที่นั่ง ส่วนอาหารบนเครื่องเนี่ยจะไม่รวมในตั๋ว แต่ว่าสามารถสั่งล่วงหน้าหรือ
และหลังจากที่เราเดินทางมาถึงเมืองซีอานนะคะ ทางโรงแรมก็จะมีบริการมีรถมารับฟรีค่ะ
เราก็มาที่โรงแรม เดอะริทซ์คาร์ลตันกันต่อนะครับ เดอะริทซ์คาร์ลตันนะครับ เป็นการบริหารที่ยอดเยี่ยมและหรูหราครับทำเลที่ตั้งใจกลางเมือง ห้องพักสะอาดกว้างขวาง และมีการตกแต่งที่หรูหรานะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับจัดเต็มอาหาร ห้า มื้อต่อวันนะครับ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดทั้งวันนะครับ เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบ สุสานจินซีฮ่องเต้ สร้างขึ้นเพื่อปกป้องพระองค์ในปรโลก โดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองร้อยแปด และเสร็จสิ้นในปี สองร้อยสี่สิบหก รวมระยะเวลา สามสิบแปด ปี มีการค้นพบบังเอิญในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยชาวนากำลังขุดบ่อน้ำใกล้เมืองซีอาน
คนส่วนมากนิยมมาเที่ยวสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้เพราะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครค่ะ
เอาละครับ หลังจากเราไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สุสานหยางหลิงเสร็จนะครับ เราจะมาร้านอาหารสวีจี้ไฮเซียนนะครับ มีจุดเด่นเป็นร้านอาหารทะเลจีนที่เน้นวัตถุดิบสดใหม่ครับ มีเมนูเด่นหลายอย่างครับ เช่นกูย่างน้ำผึ้ง มาต่อกันที่ราชวงศ์ฮั่นกันนะครับ ณ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ พิพิธภัณฑ์สุสานหยางหลิงนะครับ เป็นที่ตั้งสุสานของจักรพรรดิจิ้งตี้และพระมเหสี ราชวงศ์ฮั่นตะวันตก
หืม จริงเหรอคะพี่ปื้ม ว่าไปแล้วที่นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเนี่ย หลังจากท่องเที่ยวเสร็จในวันที่หนึ่งลูกทัวร์ทุกท่านคงอยากจะไปท่องเที่ยวต่อในที่ที่สองใช่ไหมล่ะคะ จะบอกว่าที่ที่สองเนี่ยจะไม่ทำให้ลูกทัวร์ทุกท่านผิดหวังกันอย่างแน่นอน เริ่มเวลา เก้านาฬิกาจุดห้าศูนย์ น ไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น พระราชวังต้าหมิง คือศูนย์กลางอำนาจของพระราชวังถังเมืองซีอานในยุคนั้น เริ่มสร้างตั้งแต่สมัยจักรพรรดิไท่จง และรุ่งเรืองที่สุดในรัชกาลจักรพรรดิเกาจง และพระนางบูเช็กเทียน ภายในวังมีทั้งตำหนักออกว่าราชการ พระที่นั่งสำหรับประกอบพิธีสำคัญ และลานต้อนรับทูตจากหลายประเทศ ทำให้ที่นี่เป็นเสมือนประตูเชื่อมโลกตะวันออกกับต่างแดน แสดงถึงความมั่งคั่ง และความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ถัง แม้ตัววังเดิมจะสูญหายไปตามกาลเวลา แต่พื้นที่ถูกอนุรักษ์เป็นสวนโบราณคดี ให้นักท่องเที่ยวได้ชมรากฐานของวัง พร้อมโมเดลและพิพิธภัณฑ์ที่ถ่ายทอดความรุ่งเรืองในอดีตได้อย่างชัดเจนค่ะ และหลังจากลูกทัวร์ทุกท่านได้ท่องเที่ยวที่พระราชวังต้าหมิงเสร็จ ทางทัวร์ก็จะพาทุกท่านไปแวะทานอาหารที่ร้านเวยค่ะ เวยเป็นที่เลื่องชื่อของบุฟเฟ่ Live Cooking Station ที่มีอาหารหลากหลายทั้งจีนและสากล
หลังจากลูกทัวร์ทุกท่านพักทานอาหารเสร็จ เราก็จะพาทุกท่านไปถ้ำหลงเหมิน เริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาจุดสองศูนย์ น ไปจนถึง สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถ้ำหลงเหมินเป็นมรดกโลกที่สำคัญของจีน ศิลปะที่นี่เริ่มสลักมาตั้งแต่ยุคเว่ย ต่อมาถึงในสมัยสุย และเริ่มงดงามที่สุดในพระราชวงศ์ถัง รวมแล้วมีถ้ำมากกว่า สองพัน ถ้ำ และพระพุทธรูปมากมาย ไฮไลท์คือ พระโลเชนะ องค์ใหญ่ที่เห็นอยู่ด้านหน้า ซึ่งสะท้อนศิลปะถังอ่อนช้อยงดงาม บรรยากาศริมหน้าผาและแม่น้ำทำให้จุดนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สวยที่สุดของหลัวหยาง
พอทุกคนได้ดื่มด่ำกับความสุขจนเสร็จ เราก็จะพาทุกท่านไปยังโรงแรม Sofitel Regent People Grand Hotel
ห้องพักของโรงแรมก็จะมีหลายประเภทนะคะ ตั้งแต่พรีเมียม แกรนด์พรีเมียม ที่หรูหรา มีพื้นที่กว้าง มีโซนนั่งเล่น แยกจากห้องนอนอย่างชัดเจนค่ะ
เริ่มต้นวันที่ สาม ณ มณฑลเหอหนาน ราชวงศ์ซาง เวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบ สถานที่ที่เราจะพาท่านไปเป็นเมืองอินซี จะพาทุกท่านไปชมซากผังเมืองโบราณ เมืองหลวงสุดท้ายของราชวงศ์ซาง ยุคทองอารยธรรมจีนยุคสำริด จุดสำคัญคือ โบราณสถานอันยิ่งใหญ่ที่บอกเล่าเรื่องกว่า สามพัน ปี และเป็นแหล่งค้นพบกระดองเสี่ยงทายอักษรโบราณที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ค่ะ สถานที่ถัดไป ลั่วอี้ ราชวงศ์โจว เวลาท่องเที่ยวเริ่มตั้งแต่เที่ยงสิบถึงบ่ายสอง จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับราชธานีของ สิบสาม ราชวงศ์ที่สำคัญ ได้รับการยกย่องเป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรม ที่สะท้อนความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมจีนในอดีต ลั่วอี้เป็นเมืองโบราณที่ยังคงบรรยากาศดั้งเดิมไว้ครบถ้วน ทั้งบ้านเก่า ถนนหิน และวัฒนธรรมพื้นเมือง ทุกท่านจะได้เดินชมและถ่ายรูปแบบย้อนยุคกันเต็มที่ค่ะ
ราชวงศ์ซ่ง เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สถานที่ศาลไคฟง ศาลไคฟงเป็นสถานที่ราชการสำคัญในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือ ซึ่งเมืองไคฟงเคยเป็นราชธานี ศาลแห่งนี้มีชื่อเสียงจากเรื่องราวของเปาวุ้นจิ้น เป็นขุนนาง ที่แห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมในยุคนั้น ปัจจุบันถูกบูรณะให้คงรูปลักษณ์แบบสมัยโบราณ นักท่องเที่ยวสามารถชมศาลพิพากษา ห้องทำงาน รูปจำลองบรรยากาศการตัดสินคดีในสมัยโบราณได้
หลังจากที่เที่ยวศาลไคฟงแล้วเราไปรับประทานอาหารที่ร้านเหลาลั่วหยาง Noodle House สี่จุดเก้า ดาวค่ะ เป็นร้านอาหารที่โดดเด่นเรื่องของเส้นสดและน้ำซุป มีรสชาติเข้มข้น ภายในร้านนะคะ เป็นร้านแบบจีนดั้งเดิมเรียบง่าย แล้วก็รีวิวรีวิวว่าอาหารมีรสชาติที่เข้มข้นและอร่อยค่ะ
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะคะ มาดูที่พักกันค่ะ ที่พักชื่อ Double T by Hilton ไคเฟิงนะคะ เป็นโรงแรม สี่ถึงห้า ดาว บรรยากาศเหมาะกับการพักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยว ห้องพักกว้าง ออกแบบทันสมัยผสมกับจีน โมเดิร์น มีอาหารให้ อาหารเช้ามีบุฟเฟ่ต์
หลังจากพักผ่อนกันแล้ว วันนี้วันที่ สี่ เราจะพาทุกท่านออกเดินทางเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึงจุดหมายเวลา สิบสามนาฬิกาและชมสถานที่จนถึง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ สถานที่แรกคือพระราชวังฤดูร้อน ภาษาจีนคืออีเหอหยวน ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักผ่อนของจักรพรรดิ โดยรุ่งเรืองที่สุดในสมัยจักรพรรดิเฉียนหลง ภายหลังเนี่ยถูกทำลายหลังจากสงคราม โดยเฉพาะสงครามฝิ่นครั้งที่ สอง และกบฏนักมวยทำให้ได้รับความเสียหายและถูกปล้นทรัพย์จำนวนมาก หลังจากนั้นพระนางซูสีไทเฮาเนี่ยได้บูรณะขึ้นใหม่ จนกลายเป็นสวนจักรพรรดิที่งดงามค่ะ เราจะออกจากพระราชวังฤดูร้อนเวลา สิบห้า นาฬิกา เดินทางประมาณ สามสิบ นาที ถึงพระราชวังต้องห้าม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที และชมจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ ต่อไปคือพระราชวังต้องห้าม หรือกู้กง ศูนย์กลางอำนาจการปกครองแห่งราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ต่อมาได้ใช้เป็นที่ประทับของกษัตริย์ ยี่สิบสี่ พระองค์ และคำว่าต้องห้ามหมายถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าได้ ผู้ที่สามารถเข้าได้มีเพียงจักรพรรดิ ขันที สนม และข้าหลวงรับใช้ ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าได้แต่ไม่สามารถที่จะออกได้ เพราะเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิและต้องดูแลความต้องการของจักรพรรดิค่ะ หลังจากที่ชมสถานที่สวยงามมาโดยตลอด วันนี้เนี่ยทุกท่านคงเริ่มเหนื่อยล้ากันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเนี้เราจะพาทุกท่านไปรับประทานอาหารที่ ที อาร์ บี หูตง ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดทรงจูทางตะวันออกของพระราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่งค่ะ ร้านนี้ผสมผสานเสน่ห์ความดั้งเดิมของปักกิ่งให้เข้ากับรสชาติอาหารนานาชาติได้อย่างลงตัว เช่น เนื้อวากิว ซึ่งเนื้อวากิวเนี่ยเป็น signature ของร้านเลย
หืม พูดมาขนาดนี้ก็หิวเลยสิคะพี่หมิง
พอหลังจากที่ทุกท่านกินอิ่มเนี่ย พอเรากินอิ่ม เราก็ต้องนอนหลับใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นหลังจากที่ทุกท่านรับประทานอาหารเสร็จ เราจะพาทุกท่านไปพักผ่อนที่โรงแรมเอแคลปักกิ่ง เป็นโรงแรมสไตล์โมเดิร์นใจกลางย่านสถานทูต และเรามีห้องพักที่กว้างขวางมาก หลายห้องเนี่ยมีระเบียงส่วนตัวและสระว่ายน้ำขนาดใหญ่
และวันสุดท้ายวันที่ ห้า มณฑลปักกิ่ง ราชวงศ์หยวน เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา วัดเจดีย์ขาว หรือวัดเหมียวอิ่ง วัดเจดีย์ขาวเป็นสถูปสำคัญในราชวงศ์หยวน เป็นศูนย์กลางทางศาสนาพุทธทิเบต ตัวเจดีย์ออกแบบจากช่างฝีมือชาวเนปาลชื่ออานิเก ทำให้มีลักษณะคล้ายเจดีย์แบบทิเบต เนปาล เจดีย์ขาวเป็นสัญลักษณ์ของการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างจีน มองโกเลีย และทิเบต เป็นจุดศูนย์รวมพิธีกรรมสำคัญใน ราชสำนักหยวน นอกจากนี้บริเวณวัดเคยเป็นสถานที่แปลคัมภีร์และใช้ประกอบพิธีการหลวง ปัจจุบันถือเป็นโบราณสถานที่สำคัญของกรุงปักกิ่งที่หลงเหลือมาจากยุคหยวน
ขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินแอร์ไชน่า จำนวนที่นั่งโดยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่ง อาหารบนเครื่องมีอาหารบริการฟรีหนึ่งมื้อ พร้อมน้ำและ